สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อน วันนี้นะคะ เรามาร้านไทยกันแล้วพี่น้อง นี่นะคะ พี่น้องซื้อลูกชิ้นเนื้อนะคะ อยากกินลูกชิ้นเนื้อเนาะอืม เพื่อนมีหลายอย่าง ปลานะคะ มักแล้วได้เนี่ย ปลา ปลานิลหรือปลาอะไรเนี่ยเออผ่าท้องแล้วเพื่อนเพื่อนมักแล้ว อืม นี่เนาะ พี่น้องเบิ่งอันมองปลานิลนะ พี่น้องปลานิลตัวใหญ่ๆนี่พี่น้อง เออปลานิลนะ ตัวใหญ่ๆเนี่ยเพื่อนเอาไปนึ่งเนาะเอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่งพี่น้อง เอาปลานิลตัวหนึ่งเนาะ เพิ่งอ่ะพี่น้องจักบาทนี่ปลานิลนี่ คุณป้ายอยู่เนาะนะคะเพื่อนพี่ไปเอาปลานิลตัวหนึ่งเนาะ นี่เนาะ ปลานิลและก็ลูกชิ้นนะคะ มาเบิ่งทางนี้อีกพี่น้องข้าวโพดเบิ่ง ข้าวต้มมัดนะคะ และเราก็จะมาเอาข้าวต้มมัดนะคะใส่ระเบิด เนาะต้มมัดข้าวต้มปิ้งนะเพื่อน นี่ข้าวต้มมัดเผือกนะก็ไส้เผือกพี่น้องแซ่บแซ่บเด้อขอบอกนะเพื่อนข้าวต้มไส้เผือกพี่ใบชอบกินนะคะ เอาเอาพี่น้องเอา ได้ปลาพี่น้องได้ปลาได้ข้าวต้มมัดนะคะ ได้ลูกชิ้นนะคะเดี๋ยวเราไปเอาข้าวเหนียวนะคะ มาแผนกเส้นอีกแล้วพี่น้องข้าวขนมจีนนั่นเพื่อน นี่นะคะ พี่ใบก็จะกินนี่นะคะ ตราสามซิสเตอร์นี่นะคะสามนางสาวนี่นะคะเพื่อน สามพี่น้องนะคะเอาห่อนี้นะคะกลาสามพี่น้องเนาะเพื่อนเนาะ อืม นี่นะคะ พี่น้องจะมาเอาข้าวเหนียวนะคะเพื่อน ข้าวเหนียวตรา Triple A นะคะพี่น้องเอาข้าวเหนียวห่อหนึ่งนะ นี่นะคะ Triple A นะคะ แปดเหรียญนั่นเพื่อนนี่เนาะแปดเหรียญนะคะ กี่กิโลนี่ ใช่ละ น่าจะสองกิโลนั่นเพื่อนนี่ Triple A นะคะ ก็ ปลาร้าพี่น้องพี่ไปกินปลาร้าแบบนี้เด้อพี่น้อง เอาปลาร้าแบบนี้นะคะ นี่เนาะ ปลาร้าแบบนี้นะคะเพื่อน เออเดี๋ยวเราจะไปหาผงนัวก่อนพี่น้อง ผงชูรสนะคะมันอยู่มุมไหนเนาะผงชูรส เคยซื้อนานมากพี่น้องซื้อนานมากเลยผงชูรสเนี่ยอยู่มุมไหนเนาะ อืม ผงชูรส นี่พวกสาคูต่างๆนี่น้องนี่เม็ดสาคูต่างๆอ้ายผงชูรสมันอยู่มุมไหนเนาะ หาไม่เห็นนะคะ ผงชูรสอายิโนโมโตะ เคยเคยซื้ออยู่ เมื่อก่อนว่ามันอยู่แถวนี้แหละพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้หาบ่เห็นพี่น้อง เออเจอแล้วพี่น้อง นี่นะ นี่นะเพื่อน ห่อใหญ่มันก็ใหญ่เกินพี่น้องกินบ่ทัน นี่ เอาแบบนี้นะ เอาสองห่อพี่น้อง เพราะว่าพี่ใบอ่ะแกะใส่คอนเทนเนอร์แล้วก็ มันอันนี้เนาะเราเอาสองห่อแบบนี้พี่น้องห่อละเหรียญนะพี่น้อง